อ่ะซิมเบิ่งก่อนเด้อสะ
เอา เอานะโม นะโม
ชิมน้ำมันชิมน้ำมัน
เออชิมน้ำบ่กินดิบบ่ได้
แซ่บบ่ครับ แซ่บบ่ครับ
เยี่ยมละเบ้อ
เยี่ยมระเบ้อ
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> อันนะโมสวัสดีเพิ่น
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ครับมื้อนี้สิมารีวิวของฝากจาก
สกลระเบ้อ
ของฝากจากบ้านจากสกลละเบ้อพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งสภาพครับ
อันนี้ส้มหมูส้มหมูจ้ะ
เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งตองครับ
สภาพส้มหมูใบตองจนสุก
จนเสีย จนได้ไปนำเอาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เนื้อหยังน่ะช่างย่อเนี่ย
อันนี้เนื้อแห้งจ้ะเนื้อแห้ง
เนื้อแห้งเนื้อหยังบอกพี่น้องเด้อธรรมะตะสกลนครเพิ่น
จากสกลนครอันเอาผู้ใดก็ตัดสินใจเอาเนื้ออย่างก็ได้ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆขับปันหยัง
เนื้องัวพี่น้องเอ้ย
เนื้องัวจ้ะเนื้องัว
เนื้องัวหนังงัว พี่น้องเพิ่นสิว่าเนื้อสวรรค์เนื้อหยังหั่นล่ะ
อันนี้ก็กินบ่ได้ก็สิอดกินละจ้ะเพราะว่ามาไกลเสียดายของ
เบิ่งรวดพี่น้อง น้ำใจจากน้องชายน้ำใจจากน้องชายเบิ่งดูพี่น้อง
โอ้
กล่องนี่คือแกะออกจากกล่องนี่พี่น้องกล่องนี่ถือมาบ่ได้ครับมันเปื่อยอันน้ำอันนี้นะพี่น้องมัน
น้ำส้มมันโด
นอกมันออกจากห่อนะครับ โอ้ยจนสร้างนอกจนได้ ให้ฮอดพนักงานเพิ่นบ่ได้ครับ บ่มาส่งคำบ่ไปนำเอานี่ก็ บ่ได้พี่น้องบ่ได้ของจักมื้อสิมาฮอดที่นั่น
ของมาถึงโกดังชลบุรีโกดังศรีราชานะจ๊ะเนาะมาวันที่3วันนี้วันที่5ล่ะ
คือ ฮู้ว่าของอยู่ไสพร้อมครับแต่ว่า พนักงานบ่เอามาส่งนะพี่น้องครับ ก็เลยเป็นแบบนี้ครับต้องได้ไปนำเอาฮอด
ไปนำฮอดโกดังเลยจ้ะ
สร้างย่อไป
จวดฮอดโกดังเลยจ้ะ
<laughs> จวดหาเลยสร้างย่อ ก็ขอบคุณน้องชายนะครับเด้อเป็น นำอาหารแห้งมาให้เอื้อยเนาะครับเนาะ ย่านน้อง
ญาติด้วยบ่ได้กิน
ย่านเอื้อยบ่ได้กิน
อ่ะ
มาพี่น้องสิเปิดให้เบิ่งนะครับนี่เฮ็ดเองนะพี่น้องเด้อน้องชายหล่าสร้างย่อเบิ่งนะพี่น้อง
เฮา เฮ็ดเองบ่ได้ดอกปุ่นคักแท้ๆสุกแล้วสุกแล้วนี่
คันเฮ็ดมาใหม่ๆมันบ่เป็นหน้าตาแบบนี้นะพี่น้องเด้อ
อ่ะซิมเบิ่งก่อนเด้อสะ
เอากินได้คือเก่าหั่นน่ะกินส้มเนี่ยสร้างย่อ
ซิม
บ่ถิ่มนะพี่น้องเด้อของฝากจากน้องชายเนาะ เอานะโม
แซ่บระเบ้อครับ
นะโมกินบ่ได้ดอก
ครับ
นะโม
ชิมน้ำมันชิมน้ำมันแซ่บบ่ครับ
กินดิบบ่ได้
แซ่บบ่ครับ บอกท่านผู้ชมนะคะบอกน้าโทนหน่อยครับแซ่บบ่ครับ
บอกนาโทษนะ
แซ่บบ่ครับบ่ดีๆครับ
แซ่บระเบ้อตัว เยี่ยมระเบ้อ
เยี่ยมเลยเบอร์
เยี่ยมระเบิด
ขอบคุณครับนะโทน
ขอบคุณครับรอๆด้วย เอาบ่ได้ยินนะโทนบ่ได้ยินเอาไหม
เอาเงยเงยหน้าขึ้น
เงยขึ้นเงยขึ้น
อ่ะเร็วๆเลยขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับน้องเชิญ
เออโอเคครับโอเค เอาเห็นบ่พี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บอ่ะจังใดกะ
จังไดก็กินคือเก่าล่ะพวกนี้
กินคือเก่านอกของมาไก่เออ
<laughs> ของมาไกล จากสกลนคร เอาพี่น้องคลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ <laughs> มารีวิวของจากฝากจากสกลนครให้เบิ่งนะครับเนาะส่วนสิฮอดก็ทุลักทุเลได้ไปนำเอาของก็ได้โอ้ย
ครับเดี๋ยวบ๊ายบายเจอกันใหม่
บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ
พี่น้อง
น้องเจอกันใหม่ครับ